ตำบักฮุงใส่ข้าวปุ้น เขาเอิ้นว่าตำซั่วเนาะ ใส่กระเทียมนะคะ พริกก็ตามใจชอบล่ะค่ะ สิเอาเผ็ดเอาบ่เผ็ดก็ได้ สิเป็นคนใส่ปลาแดกหน่อย ก็เลยต้องเน้นเกลือนะคะ เกลือนี่มันบ่เค็ม เป็นเกลือไอโอดีน กระเทียม 2 เม็ด 2 กีบพอ กระเด็นใส่ตากันเด้อ สลอยอยากกินตำซั่วยามนี้ เจ้าสิกินหยังนะ บังเอิญ พอ ทีนี้ก็ใส่ปรุงเครื่องก่อนเนาะ ผงชูรสก็บ่ใส่หลาย ใส่ช้อนน้อยๆ ส่ำนี่ เป็นคนบ่กล้ากินผงชูรสหลาย เห็นบ่ ปลาร้าก็สิบ่ใส่หลาย เพราะว่าบ่ค่อยมักปลาร้าหลายปานใด นี่ล่ะ ใส่หมดนี่ล่ะ ประมาณช้อน บ่เกิน 2 ช้อนอยู่นี่ น้ำลายแตกหอมปลาร้า ปลาร้านะคะ ใส่บักกอกสองลูกพุ้นเด้ เป็นคนมักกินบักกอก มันคือบักกอก บักกอกคนเฮานี่ ใส่บักกอกสองหน่วย หน่วยนี้คือแห้งแท้ ต้องหั่นสดหน่วยนี้ นี่ทรงดำแล้ว มีบักกอกแล้วก็ใส่บักนาวน้อยเดียว บ่ใส่เยอะ เพราะว่าบักกอกก็ถือว่าให้ความเปรี้ยวแล้ว บักเขือเทศอีก น้ำเพิ่นก็เยอะอยู่นะ เป็นคนมักกินเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวเบรกส่ำนี้ก่อน บ่กล้าใส่หลาย ทีนี้ก็มะเขือเทศ โอ้ย มีดคือบ่เข้าแต่ว่า ยั่วให้น้ำมันได้ น้ำนัวก่อน จั่งสิเอาบักหุ่งลง ถ้าน้ำมันนัวมันแซ่บ เอาบักหุ่งลง ยั่วแป๊บเดียว หอมบักกอก หอมบักกอก บักพริก บักนาว เข้ากันจังเลย ป๊าด คือแซ่บแท้ แซ่บแล้วไม่ต้องใส่อะไรเลย ตำซั่วเฮาบ่ต้องใส่บักหุ่งหลายหรอก ใส่นิดเดียวพอ มื้อนี้คาบนี้สิบ่กินข้าว สิกินขนมจีนแทนข้าว ก็เลยสิเฮ็ดเป็นตำซั่ว มันเผ็ดมากเลยนะจอร์ด โอ้ย ขนาดว่าบ่กินข้าวใส่ขนมจีนคักปานนี้กะ โคตรอ้วนแล้วเด้อญาติเอ้ย โคตรอ้วนแล้วนะ นี่สิผักอีกนะ สิพริกไหม ถ้าใส่พริกหลายบ่หยาดเอ้ยนี่ หยั่วส่ำนี้พอบักฮุ่งฝาน ฝานตอนโคโลเคเลมันยังได้ยำ มันยังได้นั่งยังยำกรอบๆ สีบ่ มึงสีบ่ ซิมน้ำได้แล้ว เราก็ไม่ต้องซิมแล้วนะคะ ดูก่อน สีสัน โอ้ สวยจังเลย เทให้มัน โอ้ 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 บ่ได้เปิดไฟเครื่องนี่ มันก็เลยทรงมืดๆ บัดนี้ตำบักหุ่งก็สิได้ออกมาเป็นสีบักกอก มันก็ออกเป็นสีแหล่ๆ จักหน่อย โอ้ย พริกเธอหลายจังเลยอะ แซ่บมาก เสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง ใส่บักกอกหน้ากะสีสีนี่แหละค่ะ แซ่บแล้ว ไปกินได้ค่ะ